อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศนะฮะที่ อุทยาน ประวัติศาสตร์พนมรุ้งหรือปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ นะซึ่งก็เป็นหนึ่งในปราสาทหินในกลุ่มราชมคา ตั้งอยู่ที่ตำบลตะเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับห่างจากตัว เมืองบุรีรัมย์ลงมาที่ใต้ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งปราสาทหินพนมรุ้งนะครับตั้งอยู่บนภูเขาไฟที่ดับไปแล้ว สูงประมาณ สองร้อย เมตรจากพื้นราบนะครับหรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ พาไปดูเลข ซี เอ็ม ซี นะว่าจะ ซี เอ็ม ซี ได้ตัวไหนนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ วันนี้พามาเที่ยวนะครับ ถือโอกาสพาทุกท่านมาเที่ยวนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ เดินทางมากันเยอะนะโอ้บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ค่าเข้าชม ยี่สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่เกินอายุ หกสิบ ปีไม่ได้เสียนะครับ เด็กไม่ได้เสีย อ๋อ อ๋อ ลงมาต้องวนสามรอบ
สามรอบค่ะ
อ๋อ เอิญขวัญ เอิญขวัญกลับบ้าน อ๋อ มาเที่ยว
ขวัญเอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งหมดนี่
อ๋อ ถูกรางวัลที่หนึ่งครับครับ ให้ผมถูกด้วยนะครับ อ๋อ เรียกขวัญกลับบ้านนะครับ เรียกขวัญกลับบ้าน กลับบ้านกลับซอง
สิบ่วินหรือ วินกำลังสีฟื้นวินต่อยได้ไหม
วนสามรอบนะครับ เรียกขวัญกลับบ้านนะครับ อืม อืม อ่ะแล้วเราไปกันต่อนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศด้านบนกันนะครับ พอลงมาเขาบอกวนสามรอบนะครับ เรียกขวัญกลับบ้านนะครับ เขาเชื่อว่างั้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ
เนาะ โอ้ยเสียงหอบไหมแล้วสิปิดยังจมูกน่ะ
โอเคนะครับ เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ก็มี พี่น้องประชาชนนะครับก็เดินทางมาเที่ยวนะครับ ทั้งวันนะครับ ทั้งวัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ อืม นี่เข้ามาด้านในแล้วนะครับ อืม มืดนะครับ มืดนิดหนึ่ง อืม มืด อ๋อ ด้านบนมีการปิดไว้นะครับ เป็นรูอะไรสักอย่างครับ
จากรุ่นถึงรุ่นล่ะ โอ้ยเย็นดี เห็นแต่หน้าว่าเห็นเสือเห็นแต่เสือว่าเห็นหน้า ไม่เป็น
นี่นะครับ ก็สวยงามนะครับ สมบูรณ์แบบ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับ ก็ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาตลอดนะครับ นักท่องเที่ยวเดินทางตลอด อืม เก่าแก่มากนะครับ ด้านบนจะมีการนำสังกะสีนะครับ มากั้นปิดไว้ อ๋อ นี่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะครับ อืม อ๋อ นี่นะครับ
นานแล้วไม่ได้มา
มาแต่ไทยแต่ไม่สวย
ฮะ
ไม่ได้จริง
แล้วไปดูบอลนู้นเหรอ นู้นเนาะ
เอาซีละแสน ทีซีตัวนะแต่
สวยงามมากนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งสมบูรณ์แบบ ท่านได้ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาท่องเที่ยวได้นะครับ
ตอนขึ้นตอนลงก็ป้อนกันลงเดี๋ยวบัดนี้
ว่ารถตู้รถตู้อยู่นี่ก็ได้คือรถตู้นี่ก็ได้รถตู้อยู่นี่ก็มีคือรถตู้เข้ามา
เซ็งคนเซ็งฟังเพลงมาซะ
สามสี่ลูกสี่ลูกที่หลัง ที่สนาม สาม แค่แค่หุ่นหุ่นไข่ อุ้ยตัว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  โอ้ยยกมือไหว้เลย จ๋า พอแล้วมามาจะใส่ เอามีเซียมซีด้วย เขายาวเขายาวเขายาวออก
ไหนเขย่าตัวไหนเอาตัวไหนออก ไหนนะ ไหนให้ดูหน่อยครับ สองศูนย์ ออกไหม ออกไหมครับ ออก ออกจริงๆนะนี่
เขย่าเนี่ย
สองศูนย์นะครับสองศูนย์นะครับ นะครับน้องเขาเขย่าได้สองศูนย์นะครับ เลขพศนะครับยังไม่ออกนะครับเลขพศ